สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ วันนี้อากาศดีครับ แต่ว่าช่วงเช้านี้ท้องฟ้าปิดนะครับ ไม่มีแดดเลยนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ เริ่มมีแดดนะครับ จะทดสอบโซล่าร์เซลล์นะครับ ซึ่งติดตั้งใช้เวลา สาม วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบ เสร็จช่วงประมาณ หนึ่งทุ่มนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ รอ รอวันนี้ตื่นเช้ามาตั้งแต่เช้ามาดูแดดนะครับ ว่า อพอที่จะจะทดสอบสูบน้ำได้หรือเปล่านะครับ โน่นครับ แผงโซลาร์เซลล์อยู่โน่นครับ ถ้าเดินไปก็จะไกลหน่อย เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ โน่นฮะ ซูม ติดตั้ง เก้า แผงนะครับ เก้า แผงก็จำนวนวัตต์รวมกันแล้วก็ สองพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์ จำนวนโวลต์รวมแล้วก็ สามร้อยสามสิบสาม โวลต์นะครับ ใช้กับปั๊ม สอง ตัวนะครับ ปั๊ม submerse สอง ตัว ตัวแรก หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ อยู่ในบ้านนะครับ หลัง หลังบ้านนี้ครับ อยู่ในสวนนี้ แล้วก็อีก อีกตัวหนึ่ง submerse อีกตัวหนึ่งอยู่ที่ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาห่างจากบ้านไปประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะครับ อยู่ทุ่งนา อันนั้นเป็นหนึ่งแรงนะครับ แล้วก็ใช้กับอุปกรณ์ในบ้านอีกนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ อ่ะ ทีนี้ไปดูกันนะครับ เดินไปครับ เดินไปตรง control ครับ เดินสายมาจากโน่นนะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์มาครับ ประมาณเกือบน่าจะ สองร้อย เมตรนะครับ มาถึง control นะครับ ตู้ control เพราะว่าโซลาร์เซลล์นี้จะต้องติดตั้งในที่โล่งแจ้งนะครับ ให้ได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันนะครับ ไม่มีร่ม ไม่มีต้นไม้บังนะครับ ก็เลยต้องไปติดตั้งอยู่หน้าบ้านครับ มา มาแล้ว มาถึงแล้วครับ อันนี้เป็นตู้ control นะครับ เป็นตู้ control อ่ะ เปิดตู้ control ก่อน แดดจะมีเป็นพักๆนะครับ ก็พอทดสอบได้นะครับ อ่ะ นี้เอาคัทเอาท์ลงให้หมดซะก่อนนะครับ ปิดทุกระบบก่อนนะครับ ปิดทุกระบบก่อนปิดเอาคัทเอาท์เอาเบรกเกอร์ลงให้หมด อ่าตัวนี้นะครับสายตัวนี้จะมาจาก โซลาร์เซลล์นะครับเป็นพลังงานที่มาจากโซลาร์เซลล์ แล้วก็มาเข้าตู้ตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้ นะครับ เข้ามานะครับแล้วก็จะมามาตรงนี้นะครับ เราก็ต้องเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ เปิดตัวนี้ก่อน เพื่อรับพลังงานจากโซลาร์เซลล์ที่ผลิตมาจากแสงแดดนะครับ เอาขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ หรือว่าโมดูลนะครับ ของ Novem นะ สเปคก็ สามแรงนะครับ สามแรงหนึ่งเฟส หรือว่า single phase นะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้สามตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ เอาไว้สูบน้ำในบ้านคือเป็น เป็นอ่า submerse นะครับ submerse เป็น submerse อ่า หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ ตัวปั๊มน้ำนะครับตัวนี้อยู่ในบ้านนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็น ปั๊มเหมือนกันปั๊ม submerse นะครับ ดูดบาดาลนะครับสองตัวนี้ดูดบาดาลหมดอันนี้เป็นหนึ่งแรงนะครับ submerse หนึ่งแรงแฟงกินยี่ห้อแฟงกินอยู่ทุ่งนานะครับไกลๆโน้นนะครับทุ่งนาหลังบ้านไกลๆโน้นนะครับอีกตัวหนึ่ง ส่วนตัวนี้คัดเอาตัวนี้สำหรับใช้ใช้สำหรับ ปลั๊กไฟตัวนี้ครับปลั๊กไฟใช้อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์พวกสว่านพวกมอเตอร์ต่างๆนะครับ ที่เราจะใช้สามารถใช้ได้นะครับอันนี้ หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆที่เป็นมอเตอร์นะครับจะ support กับตัวนี้มากกว่านะครับ โอเคนะฮะนี้ เราก็ ผมจะทดสอบอตัว ปั๊มที่อยู่ในบ้านก่อน หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ หนึ่งจุดห้า แรง ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับมันสามารถรับได้ถึง อันนี้มันสามแรงนะครับสามแรงหนึ่งเฟสนะครับน่าจะรับได้เราเผื่อไว้อยู่แล้วน่าจะรับได้สักประมาณสัก สองแรงนะครับสองแรงกว่าๆประมาณนี้นะครับ ต้องเผื่อไว้นะครับ จะเปิดพร้อมกันไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้มันก็หนึ่งแรงหนึ่งแรง หนึ่งจุดห้า แรงอันนี้หนึ่งแรงแล้วนะฮะมันก็จะเป็นสองแรงกว่าถ้าอาจจะ อาจจะไฟไม่ถึงนะครับ ตัวนี้ โอเคเอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับทดสอบนะครับ ทดสอบ ตัวในบ้านก่อนนะครับปั๊มในบ้าน พอเอาขึ้นแล้วนะครับเราก็มาเปิดตัว นี่นะฮะ เปิด on เปิดสวิตช์ ของ อินเวอร์เตอร์นะครับ Novem นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงสัญญาณไฟตัวตัวตัวแฝงกระแสไฟนะครับ จัดการเรื่องอะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้ได้ไฟ ออกมาไฟที่นิ่งออกมาเพราะว่าไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์นะ มันมา ทั้งถ้าถ้าเต็มที่ก็ สองพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับหรือว่าสอง สองจุดสองห้า นะ สองจุดสองห้า กิโลวัตต์นั่นเองครับ ไฟก็สามร้อยสามสิบสามโวลต์ถ้าเต็มที่นะครับ อ่า มาดูครับอันนี้ ตัวเลขนี้จะบอก บอกเฮิร์ตนะครับบอกเฮิร์ต มันจะเริ่มต้นสตาร์ทที่ สามสิบเฮิร์ตนะครับ นะครับ ก็โอเคทำงานได้แล้วนะครับตอนนี้ปั๊มน่าจะทำงานแล้วอันนี้ผมจะดูว่า ตัวนี้จะเป็นแอมป์นะครับ ตอนนี้แอมแอมอยู่ที่ สาม สามจุดเจ็ด สามจุดแปดนะครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยแสดงว่ามีแสงแดดนะครับ ถือว่าใช้ได้แล้วฮะถ้าสาม สามจุดเจ็ด สามจุดแปดนะครับประมาณนี้อยู่ที่แสงแดดนะครับ ความเข้มของแสงนะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นโวลต์นะครับ ตัว V นี้จะเป็นโวลต์บอกโวลต์ตอนนี้ไฟอยู่ที่ นะครับสองร้อย สามสิบ เจ็ดนะครับ จุดอะไรก็ว่าไปนะฮะจุดแปดมันก็จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับอยู่ที่แสงแดดนะครับมันผลิตมาได้นะครับก็คือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าไฟมันไฟบ้านก็สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไป พาไปดูอ่า ไปดูปั๊มนะครับ ไปดูปั๊มน้ำนะว่าน้ำมันขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่เราดูจากตัว control แล้ว เมื่อกี้นะครับจากตัวเลขแล้ว น้ำก็น่าจะขึ้นน่าปั๊มน่าจะทำงานนะครับอันนี้เป็นปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ นะฮะโน่นครับโน่น น้ำไหลแล้วครับ ไหลแล้ว ปกติก็จะขึ้นแท้งนะครับขึ้นแท้งตรงนู้นครับ ฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูฮะ ก็เลยเปิด วาล์วตัวนี้ออกมาให้ดูว่าน้ำมันออกตรงนี้น้ำมันทำเอ่อมันทำงานนะนะครับ ปั๊มทำงาน นะครับ นี่คือตัวปั๊ม ท่อนี่ บ่อบาดาลบ่อนี้เนี่ยขุดลึกน่าจะประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ เมตรนะครับน้ำพื้นน้ำอยู่ที่ ประมาณสิบสองเมตรนะครับ หน้าหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งจะอยู่ที่ประมาณสิบ สิบสาม สิบสี่ เมตรประมาณนี้นะครับหน้าฝนก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ไม่แน่ใจก็ประมาณสักสิบ สิบสาม สิบสี่ เมตรมั้งนะครับ พื้นน้ำนะครับ อันนี้ตัวเป็นตัว control เป็นตู้ control ที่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 มากับ ตัวปั๊มนะครับที่ซื้อมาเราเราก็เอาออกไปเพราะถ้าใช้ระบบโซล่าร์เซลล์ไม่ต้องใช้นะครับ ก็ต่อตรงเข้ามาเลยต่อตรงเข้ามาปั๊มเลยครับ ถือว่าน้ำน้ำแรงพอใช้ได้ครับน้ำแรงพอใช้ได้ เดี๋ยว ถ้าเปิดตัวนี้ถ้าปิดตัวนี้ก็คือน้ำก็จะขึ้นขึ้นถัง นะ ขึ้นถัง ขึ้นถังโน่นเลยฮะ อ่าต่อไปก็เป็น โอ้โหโอ้โหน้ำ อืม แรงเลยครับทีนี้ เพราะว่าเรา เราเปิดเปิดวาล์ว ไม่เต็มที่ นะครับ มันก็เลยน้ำก็เลยแรงนะครับ แรงดันแรงดันเยอะพอสมควรนะครับผมว่าเนี่ย แรงดันเยอะเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าเราเราเอาน้ำขึ้นบนถัง นะครับถังเก็บอยู่ด้านบนนะครับมันจะช่วยใน ในด้านแรงดันได้เยอะเลยครับปล่อยน้ำลงไปสปริงเกอร์แรงดันก็จะเยอะ ครับ ต่อไปก็ จะเอาน้ำไปใช้อะไรก็สบายเลยครับทีนี้ ใช้ฟรีครับใช้ฟรี พบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ